สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยมื้อนี้ฝนตกลิ้นนะพี่น้องเด้อชมสวนนี่จักหน่อย ต้องพักถือฝนนะพี่น้องเฮ็ดจังไดกับชีวิตมั้ยจังวะ <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> เสียจังไดกับชีวิตท่านผู้ชมพักถือฝนไหมพี่น้องมั้งเนี่ยงามครับบ่ ดัวดวงมงจ้ะวะ โอ้ย เสียจังไดล่ะ ถ้าเป็นทรงนี้ <laughs> หมองนี้มันสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันเอ่อบุกใส่กระถางสิได้เอาเอาดินมาถมใหม่อยู่ อะบ่ทันได้สิเป็นดอกล่ะ สิได้จัดการเด็ดก่อนให้มันแตก ผักอีตู่พี่น้อง ถูกฝนท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นต้นหอมนะพี่น้องเด้อ อ้ออยากผัก มึงเนี่ย หมากผักไทรท่านผู้ชมยอดมะละ สิจั่งใดกับชีวิตมื้อเจ้าว่า <laughs> ผักอีตู่ก็งามงามพี่น้อง อันนั้นก็เป็นห้องเด้อพี่น้องห้องนอนข่อยอยู่หม้องนี้ล่ะอืม เนี่ยฝนตกรินพี่น้อง รินพรำๆโอ้ยอยากไปตกปลาเด้ท่านผู้ชม ผักอีตู่แม่นเบิ่งแหน่สิไปตกปลามาต้มเอ่อ เอาผักอีตู่ใส่ผักอีตู่ก่อนแกงใส่ผักอีตู่ก่อนแกงแตงเนาะ โอ้ยถ้าสาวนกมาก่อนอาทิตย์หน้า เดี๋ยวสิชวนสาวนกไปตก ฝนตกสิกินดีครับพี่น้องดึงเอาดึงเอาท่านผู้ชมมาบักถั่วแหน่ที่โชว์ไปมื้อนั้นแหมมั่งแหน่ใหญ่ไวบ่เจ้าว่า ดอกได้หลายมั่งแหน่อืมเอ้าคือสิเป็นสิตายๆนี่ โอ้ยดอกเยอะคักเลยท่านผู้ชม ได้อยู่ดอกตำหนึ่ง <laughs> เบิ่งแหน่บ่มีเวลาเก็บคักบ่อันอัน บักพริกแหม ได้แต่เวลาถ่ายวิดีโอ เบิ่งท่านผู้ชม บักเขือตอแหลเด้อพี่น้องเด้อกำลังเป็นดอก ย้านหิมะมาก่อน โอ้ยเบิ่งแหน่กะเพราพี่น้องกะเพรา สิได้สีอยู่ท่านผู้ชม อืม สิได้สีอยู่หลายต้นอยู่ โอเคท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปูนๆ